เกมมึงอุบาทมากอะไอ้เหี้ยมึงอุบาทสัตว์เลยอะ นี่คือการรีวิวเกมที่โคตรอุบาทเลยอะ อุบาทแบบสัสๆเลยอะ ป้าแต่ฟังคำกูเลยเหี้ยเกมมึงอุบาทชิบหาย ลื่นอุบาทมากอะดู เนี่ยมันลื่นอุบาทอะ มึงเน้นลื่นเว้ยมึงไม่ได้เน้นภาพแบบปานกลางหรือ smooth เชี่ยเลยอะ มีกระตุกมีกระตุกไอ้เหี้ยกูไม่น่าชมเลยว่าลื่น ไปดิไปดิมึงวิ่งดิมึงอย่ามาลื่นเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อย่างชอบเลยเหี้ยลื่น มึงก็ มึงลื่นไปมึงลื่นน่าเกลียดเลยเว้ยมึงปรับเหอะไอ้เหี้ย มึงบังคับยากเว้ยไอ้เหี้ยมึงเล่น ทุเรศว่ะไอ้เหี้ย
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บ
เกม Dead by daylight เวอร์ชัน โทรศัพท์ หรือ ก็เวอร์ชันมือถือแหละแต่กูชอบเรียกโทรศัพท์จบไหม กูได้ไปลองเล่นมาแล้ว แม่งลื่นนะแบบภาพมัน ตกเคียอะไรวะ แบบมันลื่นมากแบบมันลื่นมัน smooth ดีแต่ตัวละครของแบบเพื่อน มันยังกระตุกกระตุกอยู่แบบเพื่อนมันแบบวาบวาบมั่งอ่ะก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้ แต่ เท่าที่กูเล่นอ่ะมันลื่นอ่ะมันลื่นลื่นแบบลื่นน่าเกลียดเลยอ่ะ เข้าใจไหม อ่ะ กูเล่นเล่นอยู่และมันลื่นปื๊ดเลยอ่ะและกูเป็นคนที่ชอบใส่ถุงนิ้วอะไรอ่ะพวกเล่น RV พวก PUBG อ่ะเดี๋ยวกูเสิร์ชภาพฮะ เนี่ย มันลื่นน่าเกลียดเลยอ่ะ กูใส่จนชินแล้วอ่ะ แต่นี้มันลื่นน่าเกลียดอ่ะ เนี่ย มันลื่นน่าเกลียดอ่ะ ไม่ใช่กูไม่ชอบนะแต่ สำหรับกูมันลื่นน่าเกลียดเว้ย มันลื่นจนน่าเกลียดอ่ะ เอาเพื่อนโดนที่อะไร โอ้ยนอเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน วิ่งดิเอ๋รอเหี้ยเลย เอ้ยติด เนี่ยมันลื่นเกินไปเว้ยกูเกลียดตรงเนี้ย เนี่ย มันคุมยากเว้ย ขนาดกูเป็นฆาตกรนะแบบ มันลื่นไปอ่ะเอ้ยมันลื่นไป เออเออแฮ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  เอ้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ อืม เออดีเหี้ยดีไม่พังไม่ป้องไม่ปังไอ้เหี้ย อือหือ โดนละหนึ่ง โดนละสอง มึงก็มาช่วยกูหน่อยดี ทีม ไอ้พวกเหี้ย มาช่วยกูหน่อยดีพวกเหี้ย เอ้ย อือหือคุมยากแท้ มันมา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 ไอ้มันมา มันลื่นเกินนะเนี่ย โอ้ยเพื่อนโดนนะ ห้องไหน VIP วะไอ้เหี้ย อือหือมีกระตุกมีกระตุกไอ้เหี้ยกูไม่น่าชมเลยว่าลื่น กูไม่น่าชม อือหือ ผ่านหน้าไป มึงก็มึงลื่นไปมึงลื่นน่าเกลียดเลยเว้ยมึงปรับเหอะไอ้เหี้ย กูยังไม่รู้ว่าปรับตรงไหนโอ้มึงลื่นไป มึงปรับเหอะ please มึงลื่นน่าเกลียดมากอะ มึงลื่นจนน่าเกลียดเลยไอ้เหี้ย เรียบร้อยกูตาย ไอ้เหี้ยลื่นมากเลยอ่ะ ลื่นทุเรศทุลังเลยอ่ะ มึงมันลื่นทุเรศเว้ย เนี่ย จะว่าลื่นก็ลื่นนะจะลื่นจะว่าดีก็ดีเหี้ย มึงบังคับยากเว้ยไอ้เหี้ยมึงเล่น ทุเรศว่ะไอ้เหี้ย ลื่นน่าเกลียดชิบหายอ่ะไอ้เหี้ยลื่นแบบลื่นทุเรศเลยอ่ะ เนี่ยมันลื่นทุเรศอ่ะ คนอื่นแบบเอ้ยชอบลื่นแต่อันนี้สำหรับกูมันลื่นทุเรศเว้ย กูยังไม่ได้กดเลยเหี้ย เมื่อกี้มึงกัด ช่วยรักษา กูหน่อยดี มาช่วยกูหน่อย ซ่อมกูหน่อย โอเค ทำเชี่ยอะไรมึงเชี่ยอะไร ปลาระบายเหี้ย ไปดิไปดิมึงวิ่งดิมึงอย่ามาลื่นที่อะไรเนี่ยโอ้โห อย่างชอบเลยเหี้ยลื่น มึงมันลื่นเว้ยไอ้เหี้ย ผู้พัฒนาเกมครับขอให้อย่าให้มันลื่นวันนี้ครับ please กูเพิ่งซ่อมตัวเองไปแมป กูมาเจ็บอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห ลื่นทุเรศดู ลื่นทุเรศ มึงลื่นทุเรศอ่ะมึงลื่นทุเรศอ่ะ มึงมันลื่นทุเรศเว้ยไอ้เหี้ย ภาพมันก็ smooth อยู่หรอกแต่ตัวละครเพื่อนเนี่ยมันมีกระตุกอยู่เนี่ย เขาแบบมันเน้นเขาเน้นลื่นไงเว้ยเขาเน้นลื่นเลย แต่ภาพตัวละครมันยังกระตุกกระตุกอยู่ เขาเน้นเหมือนในคอมเป๊ะเลย แต่มันลื่นจนน่าเกลียดอะกูแบบให้คะแนนติดลบเลยอะ ไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เรื่องภาพกูให้5เรื่องความลื่นกูให้ติดลบ ทุเรศชิบหาย ติดลบอะไร ปกติกูให้10แต่อันนี้ ติดลบไปเลยเหี้ยติดลบ5ลื่นทุเรศ ลื่นทุเรศสัตว์เลย กูต้องค่อยๆบังคับอะ ไม่งั้นไม่ได้อะไอ้เหี้ย เนี่ยต้องค่อยๆอะ ภาพมันก็มีกระตุกอยู่อะ เนี่ย โอ้โห กระตุกสุดยอดไอ้เหี้ย ลื่นสุดยอด มึงลื่นสุดยอดมากไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย มึงเลิกซ่อมดิมึงเลิกซ่อมมึงเลิกซ่อมมึงเลิกซ่อมไอ้เหี้ย ทำไมกูกดเลิกซ่อมมันไม่เลิกซ่อมไอ้เหี้ยเอ้ย กระตุกครับกระตุกครับกระตุกครับ ขอไม่ชมได้เหี้ยเรื่องความลื่น มันลื่นจนกระตุกเลยเหี้ยเครื่องกูไว้รีวิวไอ้เหี้ย ลบเกมโหลดเกมไม่รู้กี่เกมได้เหี้ย หงุดหงิดไอ้เหี้ยหงุดหงิด กูหงุดหงิดเว้ย หงุดหงิดกับเกมเชี่ยนี่ เออ โอ้ยโอ้ยมึงเลิกซ่อมสักที แทนที่มึงจะเลิกซ่อม และหนีไอ้เหี้ย มึงมันลื่นเนี่ยมึงลื่นเนี่ยไอ้เหี้ยฟังปากกูนะผู้พัฒนา มึงลื่นเกินไปเว้ย มึงมันเน้นลื่น ไม่เน้นแบบเชี่ยเลยเลย เครื่องกูรีวิวเกม มันต้องมีนู่นมีนี่ไอ้เหี้ยโดนแทงตายไปดีเหี้ย ไม่ตายเหี้ยตายตาย ตาย ตายเหี้ยตายตายตายเหี้ย เออดีเหี้ยกูได้ดูคนอื่น เนี่ยมันแบบ มันกระตุกกึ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 กอะไอ้เหี้ย มันกระตุกกึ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 กอะ เนี่ยพอนี่แม่งลื่นปื๊ดเลยไอ้เหี้ย นี่คือการรีวิวเกมครั้งแรกที่กลัวและหัวร้อน ปกติกูจะรีวิวเกมแบบลีดีล่ะลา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 ไอ้เหี้ยนี่ หัวร้อนเลยหงุดหงิดว่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฆาตกรนะ อ่ะเดี๋ยวสคริปต์ไป นี่มาฆาตกรนะ อันนี้กูลองเอาตัวฟรีดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวฟรี กูเอาตัวที่ค่อนข้างโกงมา มันมีให้ใช้ฟรีไงกูเลยเอามา ไอ้เหี้ยมันจะเหมือนกันไหม เล่นงี้หงุดหงิดนะนี่คือครั้ง หงุดหงิดไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนแรกจะรีวิวกับเหมยลี่ เหมยลี่ผู้ไม่เคยหลับไหล ผู้ตำนานแจ้งดูดกล้วยกินกล้วย กินไอ้นี่ไม่ละไอ้สัส ไอ้เหี้ยที่ไหนได้มาเล่นในคอมกูก็ลืมมันเวอร์ชันมือถือด้วย เอาเครื่องค้าง ดูก่อน ดูสิมันมีเหยื่อไหมฮะ มันนี่ ดูดิมันว้ามาไอ้เหี้ย นี่คือการรีวิวเกมที่โคตรอุบาทเลยอ่ะ อุบาทแบบสัสๆเลยอ่ะ มึงวิ่งว่อนไปไหนนี่ มึงวิ่งว่อนไปไหนอ่ะ อุบาทเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ย ดู อยู่ใกล้แค่นี้ เนี่ย กูออกดีไม่ได้เหี้ย โอ้ย ผู้พัฒนาเกม นี่ก็ตัวที่ค่อนข้างโกงมาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเล่นอุบาทมากอะมึง เกมมึงอุบาทมากอะไอ้เหี้ยมึงอุบาทสัตว์เลยอะ หมากูก็ เกมมึงอุบาทอะฟังคำกูเลยเหี้ยเกมมึงอุบาทชิบหาย ลื่นอุบาทมากอะดู เนี่ยมันลื่นอุบาทอะ มึงเน้นลื่นเว้ยมึงไม่ได้เน้นภาพแบบปานกลางหรือ smooth เชี่ยเลยอะ มันลื่นเว้ยมึงเน้นลื่นเว้ย เนี่ยมึงเน้นลื่นเกินไปเว้ย เนี่ยกูเลี้ยวยังเลี้ยวยากเลย เอ้าหายหมดแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องจับฆาตกรแล้วกูเดินเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย มาวิจารณ์กัน เนี่ย เดิน เดินอ่ะโอเคแต่ดูหน้าดูเนี่ยกูแค่หันไปนิดเดียวเนี่ย กูแค่หันนิดเดียว มันถึงกับ อ่ะ เพราะกูใช้ถุงนิ้วเชี่ยนี่ไงมันใช้มันเคยชินไง มันใช้จนเคยชินแล้วอ่ะ มันจัดว่าอุบาทเลยอ่ะสำหรับกูมันจัดอุบาทเลยอ่ะ มันอุบาทเว้ยมึงทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม งั้นกูขอร้องอ่ะไอ้เหี้ย กูไม่ได้มารีวิวอ่ะไอ้เหี้ยปกติกูจะมารีวิวนะแต่นี้กูมาวิจารณ์เลยอ่ะ มันอุบาทนะ ถ้าให้กูมารีวิวอย่างเงี้ยมันอุบาทนะเว้ย ฟังคำกูนะเว้ยถ้ารีวิวอย่างเงี้ยถ้าให้กูรีวิวอย่างเงี้ยมันอุบาทเว้ย มันลื่นเกินไปอ่ะ หรือว่าเครื่องกูมันเชี่ย ทางออกทำงานแล้ว โอ้โห เครื่องกู อย่างชอบเลยเหี้ย ลื่นอุบาทชิบหาย ลื่นทุเรศเลยอ่ะ มันจะลื่นแบบ ยิ้มปิ้นเลยนะมันลื่นอุบาทอ่ะเฮ้ย เนี่ย มันลื่นอุบาทอ่ะ เนี่ย มันลื่นอุบาทว่ะมันเล่นไม่ได้เว้ยสำหรับกูมันเล่นไม่ได้ ใครคิดว่าเครื่องดีก็เล่นเถอะไอ้เหี้ยเครื่องกูไม่ได้เว้ยเอาไว้รีวิวเว้ยเครื่องกูเอาไว้รีวิว แต่ถ้าอย่างเงี้ยกูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยลื่นอุบาทชิบหายไอ้สัตว์ มันลื่นอุบาทเลยอ่ะ กูติดลบไอ้เหี้ยกูให้ติดลบ ตัวละครก็ไม่ค่อยมี ในคอมยังมีเยอะกว่าอีกอันนี้เอามาแค่กระยิบกระย่อยเองไอ้เหี้ย โอ้โห มันเหี้ยมากอะไอ้เหี้ยมันเหี้ยไอ้เหี้ย ลื่นเหี้ยเลยอะลื่นแบบลื่นอุบาทอะกูไม่ให้ คะแนนความลื่น ติดลบ5เรื่องภาพ กูให้ 5แต่ถ้าเรื่องตอนเล่นน่ะ ภาพกระตุกไหม มันมีกระตุกนิดหน่อยแบบว้าวๆกูก็ให้ไป3เอาไปปรับปรุง ภาพ ปรับปรุง พวกอะไรอื่นๆ พวกของอะไร ปรับปรุง อันนี้ในเวอร์ชันมือถือเว้ย ขนาดไอ้ขีดขีดนั่นน่ะ กูยังมองยากเลยเหี้ย เครื่องกูก็นึกว่าดีแล้วนะ นี่กูซื้อเมมมาเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย ซื้อเมม32 จิกเนี่ย มันยังไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเออ 32 จิกก็ถือว่าเยอะเลยนะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ไอ้เหี้ย มันลื่นอุบาทว์สัตว์เลยอ่ะ โอ้ ไม่ชอบเลยอ่ะเกมนี้ไอ้เหี้ย รีวิวรอบเดียวพอ เล่นสามรอบพอไอ้เหี้ย เมื่อคืนกูเล่นไปรอบนึง เมื่อวานซืนกูเล่นไปรอบนึงไอ้เหี้ย ลื่นอุบาทว์สัตว์เลยอ่ะ แต่ตัวละครอ่ะ เออ พวกอะไร พวกอะไร หน้าโปรไฟล์เหี้ยอะไรเนี่ย เออ กูให้ประมาณ